Mango Mojito
ในเมืองวันนี้ก็สงบสุขอีกเช่นเคย
ใช่แล้วขากลับเราไปแวะนั่งพักที่ร้านขนมหวานเบลสักนิด จะได้กินชีสสติ๊กแสนอร่อยด้วย
สวัสดี Dragon guardian
สวัสดีมาร์ติน อยากให้ช่วยอะไรเหรอ
คือว่าฉันอยากใช้สนามเด็กเล่นจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวภายในโรงเรียน พวกเธอมาช่วยฉันสร้างเวทีได้ไหม
ได้แน่นอน
Dragon Guardian ปฏิบัติการ
หืม
ว้าว มาร์ติน คุณเล่นได้ไม่เลวเลย
ขอบใจที่ชื่นชอบเพลงของฉัน ถือเป็นคำชมสำหรับความทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนัก
ดูออกว่าคุณพยายามมากจริงๆ นิ้วมือก็บวมหมดแล้ว
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมอกบำบัดของมูมู
ขอบใจนะมูมู
สายกีตาร์ของคุณเสื่อมสภาพไปเยอะเลย เพื่อถนอมนิ้วมือของคุณ ฉันแนะนำให้คุณเปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่นะ
คงไม่ละกีตาร์ตัวนี้เป็นของขวัญจากคุณแม่ ท่านสนับสนุนให้ฉันไล่ตามความฝันทางดนตรี ฉันอยากใช้กีตาร์ตัวนี้จัดคอนเสิร์ตที่สุดแสนวิเศษเพื่อตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยของท่านนะสิ
เราเอาใจช่วยคุณ เยี่ยมจริงๆ อบอุ่นจังซาบซึ้งสุดๆเลย
บูมนายร้องไห้เหรอ
เปล่าซะหน่อย ฉันแค่กินชีสสติ๊กแล้วมาสำลัก
โอ้
ฉันไม่อยากคุยกับนายแล้ว จะไปช่วยมาร์ตินจัดคอนเสิร์ต
เออ
คือว่าคอนเสิร์ตนี่มันจัดยังไงอะ เรื่องแบบนี้ฉันกับมูมูจัดการเอง
เรนนี่ เธอเคยมีประสบการณ์จัดงานคอนเสิร์ตกับเขาด้วยเหรอ
แต่ฉันก็ฟังเพลงมาไม่น้อยเลยนะ ฉันกับมูมูไปดูคอนเสิร์ตกันบ่อยมาก ตอนนี้ทุกคนต้องทำตามฉันสั่ง
ครับท่านหัวหน้า
เจนเจนเธอไปสร้างเวที บูม นายวาดโปสเตอร์โปรโมทคอนเสิร์ตอ่าฮะ แฟลตนายไปแจกใบปลิวให้ทั่วเมืองเลย คนที่เหลือไปเตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากกัน
แล้วฉันล่ะ
สำหรับคุณไปฝึกซ้อมให้ดีก็พอค่ะ ใครมีข้อสงสัยไหม
ไม่มี
งั้นมาจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆกันเถอะ
ลุยเลยเติมพลังเต็มที่แล้วมาสนุกกัน
อ่าอ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮะ
มีคนไล่ทิกเกอร์จะเด่นคุ้มกันหน่อย
บาบูนใจเย็นๆ ก็แค่ใบปลิวคอนเสิร์ตใบหนึ่งเท่านั้นน่ะเรามานอนต่อกันเถอะ
นอนเนินอะไรลุกเร็วเข้า
อากาศดีๆแบบนี้ไม่นอนก็เสียดายแย่
ฉันคิดแผนการเอาไว้แล้วล่ะเจ๊กๆเราก็เป็นที่สนใจไม่น้อยคอนเสิร์ตครั้งนี้จะขาดแก๊งกล้วยหอมได้ยังไงกัน
เออจริงสิภายในงานต้องมีของน่ากินเยอะแยะแน่เลย
ใช่แบบนั้นซะที่ไหนเล่าเฮ้ยช่างเถอะไปกับฉัน แก๊งกล้วยหอมออกเดินทาง
โอ้เย่เวทีของเราพร้อมใช้งานแล้ว
ขอบใจทุกคน ถึงเวลาฉันจะแสดงให้เต็มที่เลย
แล้วเราจะมาเอาใจช่วยคุณนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องขอตัวกลับก่อน
ไว้พบกันนะ Dragon guardian เป็นเวทีในแบบที่ฉันฝันไว้เลยอะ
นายเล่นได้ไม่เลวนี่
ขอบใจนะเจ้าลิงน้อย
ฉันไม่ใช่เจ้าลิงน้อย ในนามตัวแทนกล้วยหอมขอประกาศว่า
พวกเราคือแก๊งกล้วยหอม
โอเคแก๊งกล้วยหอม
ตื่นตันจังเลย ในที่สุดก็มีคนเรียกชื่อแก๊งเราถูกต่อให้จะเรียกถูกแล้วฉันก็จะต้องเอากีตาร์นายไปอยู่ดีฮ่าปืนพลังแห่งความสุข ว้าวรวบรวมพลังงานเสร็จเรียบร้อย พลังงาน time machine ของดรคิวเพิ่มมาแล้วฉันจะปกป้องความปรารถนาของด็อกเองจะเจี๊ยบ
เออ
เฮ้ยกีตาร์ไปของฉันแล้วจะเจี๊ยบ
เออเอาคืนมานะ
ฉันไม่ให้
ถ้าคอนเสิร์ตประสบความสำเร็จโปสเตอร์ที่ฉันวาดต้องมีส่วนช่วยอย่างมากมายเลย
Dragon guardian กีตาร์ของฉันถูกแก๊งกล้วยหอมแย่งไป
นี่อธิบายก่อนนะฉันแค่ยืมมาแสดงคอนเสิร์ตเท่านั้น
Dragon guardian ได้เวลาออกโรงกันแล้ว
Dragon guardian ปฏิบัติการ
อันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายพริบตาทำลาย
เปิดการใช้งานโดราคอน
สามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้หากปล่อยไว้ ก็คงไม่ดีรวมใจกันต้านภัย สู้ไปไม่เกรงแม้ความยากและลำบากรวมพลโดราทีปกป้องชาวชัยชนะ ต้องเป็นของพวกเรา
ไฟเตอร์สูทประกอบร่าง
รวมพลังเผชิญหน้าไม่เคยหลบหนี Dragon guardian ไม่ใช่ในทุกครั้งไม่ยอมท้อศึกใหญ่เพียงไหนผู้คนทั้งหลายพบเชื่อใจ Dragon guardian บุก
โดราโออาวี
สู้ยืนหยัดเพื่อความสุขเราทุกค
มาตินไม่นึกเลยคุณก็เต้นได้ไม่เลวนี่
พอได้แต่เริ่มเมื่อยขาแล้วอ่ะ
ผู้ชมทุกท่านโปรดทราบ
แกงกล้วยหอมมาแล้ว
ฮะ ฮะพิลิพาลาไว้บ้านสายฟ้าคืนกีตาร์ในมือให้เจ้าของเขาสักทีสิ
อย่าใจร้อนเรามาโยกด้วยกันเถอะนะ
ใช่ไหม
โอ้ เอ้ยเยอะโอ้ โอ้ เอ้ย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 
เป็นไง
ถ้าใครถูกโจมตีด้วยตัวโน้ตของกีตาร์ก็จะต้องเต้นแบบหยุดไม่อยู่อ่ะ
แล้วก็ไม่รีบบอก
เมื่อกี้เต้นเพลินไปหน่อยเลยลืมอ่ะ
ที่อุดหูของมูมู ทุกคนสวมที่อุดหูเร็ว
ฮ่าเรื่องเต้นฉันตื่นตัวสุด
ๆนายมาก็ดีแล้วโยกด้วยกันเถอะนะ
อ้าวอ้าวโอ้เถิบ
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเดี๋ยวจะตามจังหวะฉันไม่ทันเฮ้ย
ฮึบจึบฮ่าฮึบดูท่า moonwalk ฉันซะก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเออ
ฮ่าฮ่า
ไม่แล้วนี่นะคิดจะแข่งกับฉันรออีกหมื่นปีเหอะ เฮ้ยเยอะ เฮ้อเฮ้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีใครบอกเหรอว่านายเต้นได้ห่วยมากนะ
ดูเหมือนพวกนายยังไม่เข้าใจสถานการณ์ดี
นายว่าไงนะ
ทุ
กคนหลบไป
มาโยกด้วยกันกับฉันสิจิ๊กเจี๊ย
ฉันละเกลียดการเต้นจริงๆ
ฉันมาช่วยแล้วหมดหุ่นรบมังกรแปลงร่าง หุ่นรบสายบำบัด
ฟังจบก่อนค่อยไป
ฉันไม่ชอบฟังเพลงสไตล์พวกนายนี่
โอเคเธออย่าเสียใจละกัน
ปืนกู้ภัยของมูมู
เข้าร่วมทีมเต้นของฉันเถอะจิ๊กจิ๊ก
ไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ใช้ปืนเลเซอร์ยิงเท้าฉันนะเอ้ยเอ้ยเท้าของฉันโอ้ยเท้าของฉัน ที่แท้ก็เป็นปืนฉีดน้ำทิกเกอร์ฝังยายนั่นเอาไว้
เฮ้เล็งอยู่นานแหละกระสุนเปลือกกล้วยเนืบยิงเลย อย่าขยับหัวไปมาสิ
เรนนี่เปิดใช้งานยาโดราแยกส่วน
เสร็จสมบูรณ์แล้วมูมูไปหยุดเพลงของพวกลิงซะ
เปิดใช้งานยาโดราแยกส่วนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ย ยอมให้เราถอดที่อุดหูเถอะหน้าจิ๊กเจี๊ยก
ไม่เอาด้วยหรอกนะ
เฮ้เธอจะหนีได้สักกี่น้ำ
นี่ฮ่าฮ่าฮ่านี่ นี่ฮ่าฮ่า หาที่อุดหูอยู่ใช่ไหมล่ะ
เป็นไปได้ไง
มาโยกด้วยกันกับฉันเถอะนะ อืมฮะ ทำไมไม่มีเสียงอะ
จะมีได้ไงกันเล่ากระสุนผ้าพันแผลห่อกีตาร์ไว้เหมือนกับบ้านจางเปียบเลย
เฮ้ย ฉันไม่เชื่อว่าจะดึงไม่ออก เออเออ
นายว่าอย่างไหนไวกว่ากันมือนายหรือว่าปืนกลมือของฉัน
เฮ้ย ทิกเกอร์ใจเด่นมาคุ้มกันฉันแล้ว
เงอ เอาละ ชิ่งหนีกันก่อนเถอะ
อ่าผิดแล้วอ่ะบอกให้มาคุ้มกันฉันไง
ปืนผ้าพันแผลยิงเลย
เย้ย
เย้ยโอ้ยโอ้ย
มาเต้นมาเต้นมาเต้น
ขอบคุณสำหรับทุกแรงใจ ที่คอนเสิร์ตสำเร็จลงได้ก่อนอื่นต้องขอบคุณแม่ของผม อีกทั้งพวกเขาที่เป็นเพื่อนสนิทของผมอย่าง Dragon guardian ยังไงล่ะ
Dragon guardian เลย Dragon guardian ภารกิจลุล่วง ทีรีพลาไว้ป้านสายฟ้า โอ้นานๆจะเจองานบนที่สูง แจนแจน เราต้องรีบซ่อมลูกบอลสภาพอากาศอะไม่งั้นวันนี้บนเกาะจะไม่มีแสงแดดนะ
สบายมากแค่เรื่องเล็กๆเองไม่มีอะไรที่ฉันซ่อมไม่ได้ เสร็จแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลจินเริ่มระบบใหม่ตอนนี้เลย
ไม่มีปัญหา ลูกบอลสภาพอากาศปล่อยแสงประดิษฐ์จากแหล่งกำเนิดแล้วครับ
วิเศษเลยเราจะได้อาบแดดอย่างเพลิดเพลินอีกครั้งขอบใจมากๆนะ Dragon guardian
ไม่เป็นไรครับลุงบ๊อบเราเต็มใจช่วยเหลือทุกคน
เฮ้ย ไอ คิว สองร้อยห้าสิบของฉันคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ได้ทุกอย่างแต่กลับไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงได้ชื่นชอบแสงแดดกันนักเพราะอะไรโลกใบนี้ถึงมีแต่วันที่ท้องฟ้าครึ้มไม่ได้จริงไหมเจ้าพวกลิงจ๋อของฉัน อ้าว เฮ้ยเอ้เจ้าลิงจ๋อแกงกล้วยหอมหายไปไหนกันหมดเนี่ย
แสงแดดชายหาดและกล้วยหอม ชีวิตแสนสุขที่คนโอ้ยไม่ใช่สิ
กล้วยที่รัก
ที่ลิงเฝ้าฝันถึง
ฮะยังฝันอยู่อีกเหรอรีบลุกมาทำงานให้ฉันเดี๋ยวนี้
เงยเฮ้ยใครลอบกัดฉันต้องสั่งสอน ไหน ตะคิวคุณหิวหรือเปล่า
อืม พลังแห่งความสุขมีเท่าไหร่แล้ว
เอ๊ะเออฉันยังไม่ได้ดู
เอาออกมาสิ
เออนี่
ฮะ ก็ไม่เลวพลังความสุขเหล่านี้พอให้ใช้งานแล้ว
หรือว่างานวิจัยเกิดผิดพลาดแต่ตัวดรคิวยังอยู่ข้างในไม่ได้การฉันต้องเข้าไปช่วยแล้ว โอ้ย ว้าว เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ช่างน่าเกรงขามมากๆเลย
มันคือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดชื่อว่าคิงคองพิฆาตเป็นหุ่นยนต์นักฆ่าที่ทรงอานุภาพสุดๆ <laughs> ต่อให้ Dragon guardian ทุกตัวรวมกัน ก็พิชิตมันไม่ได้
ฉันหลงรักเจ้านี่แทบบ้าเนื้อสัมผัสผิวโลหะก็ช่างชวนให้เคลิบเคลิ้มซะจริง
หืมเจ้าบาบูนไปแย่งลูกบอลสภาพอากาศมาจากนั้นไปก่อกวนเกาะโดราให้หนำใจในเลย <laughs> ฮัเชยฮัเชียว
ไม่มีปัญหาฉันจะทำให้ชาวเมืองต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งจิ๊บจิ๊บ ฉันขอทดสอบความสามารถของคิงคองพิฆาตหน่อย กล้วยหอมบาบูนออกเดินทาง
ไอ้นี่บาบูนไม่พาเราไปเล่นด้วยแบบนี้ไม่ถูกรีบๆกลับมานะ
ปืนพลังแห่งความสุขจิ๊บจิ๊บ ฮ่าฮ่ารวบรวมพลังงานเสร็จเรียบร้อย ขอดูหน่อยว่าหลังโดนเปลี่ยนสภาพแล้วจะมีเรื่องสนุกแค่ไหนจิ๊บจิ๊บ ว้าวมันสร้างสภาพอากาศที่เลวร้ายได้เหรอเนี่ยจับคู่กับคิงคองพิฆาตช่างเหมาะเจาะอะไรอย่างนี้
ทำไมสภาพอากาศดูแปลกๆไปต้องรีบโทรหา Dragon guardian แล้วอ่ะเออ
เรนนี่พบสาเหตุที่เมฆดำก่อตัวหรือยัง
เมฆเหล่านี้ไม่ได้ก่อตัวตามธรรมชาติคล้ายถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของคน
ฮะ
Dragon guardian ฉันต้องการให้พวกเธอช่วยแก๊งกล้วยหอมสร้างเมฆดำด้วยลูกบอลสภาพอากาศจนภูมิอากาศบนเกาะผิดปกติ
ไม่ต้องห่วงครับเราจะไปเดี๋ยวนี้เลย Dragon guardian ได้เวลาออกโรงกันแล้ว
Dragon guardian ปฏิบัติการ
ระวังอันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายพริบตา
เปิดการใช้งานโดราคอน
สามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้หากไว้ ก็
guardian ฟลัช
ดี ต้านภัยเราโดราเคียงมาสู่ไปไม่เกรงแม้ความยากและลำบากรวมพลโดราทีปกป้อง ชัยชนะ ต้องเป็นของ
ไฟเตอร์สูตรประกอบร่าง
guardian รวมพลัง
guardian จิน
หลบหนี Dragon guardian ไม่ใช่ในทุกครั้ง
เครื่องบินขับไล่ฟลัช
ใหญ่เพียงไหนผู้คนทั้งหลายพร้อมเชื่อใจ Dragon guardian
โดราโออาวี
ไป สู้ยืนหยัดเพื่อความสุขเราทุกคน
ทุกคนตามมาเร็วไม่งั้นจะพลาดจุดยืนชมที่ดีๆนะ
รอฉันด้วยสิ
กัปตันนายทำอะไรอยู่
เห็นว่าที่หอตรวจสภาพอากาศเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเราก็เลยจะรีบไปดูที่นั่นนะ
ฮึ่ใช่สุริยุปราคาเต็มดวงที่ไหนจิ๊กจิ๊ก แต่ว่าฉันมอบสายฟ้ากับพายุให้กับพวกนายได้ สายฟ้าเอ๋ยพายุเอ๋ยจงทำให้ผู้คนหวาดกลัวพลังแห่งธรรมชาติ
เออช่วยด้วยโมทุนรบโดราแปลงร่าง หุ่นรบทะยานฟ้า เฮ้ย ขอบคุณนะแฟลชนายเท่สุดๆไปเลย นี่จินเราต้องทำอะไรสักอย่างอะ
โอเคแฟลช นายถนัดสู้บนฟ้าไปชิงลูกบอลสภาพอากาศกลับมา
งั้นก็มาทุ่มสุดตัวสักครั้ง เฮ้ย
ส่วนเราไปช่วยผู้คนด้วยกัน
รวมฉันด้วยสิฉันจะส่งข้อมูลพื้นที่ภัยพิบัติไปให้กับทุกคนนะ
หมดหุ่นรบโดราแปลงร่าง หุ่นรบสถานการณ์ไปเร็วค่ะคุณย่าพายุกำลังมาแล้ว
โอ้ ช่วยเราด้วย
ฮะ
ปืนใหญ่ฟองสบู่ยิงเลย ฟองสบู่จะช่วยทุกคนลงพื้นอย่างปลอดภัย
ฉันกลัวฟ้าร้องที่สุด
ไม่ต้องกลัว Dragon guardian มาช่วยแล้ว
เโอ้เย่
เจนเจน มันหนักเกินไปปืนผ้าพันแผลยิงเลย
ช่วยฉันด้วยฉันยังอยากจัดคอนเสิร์ตอีกครั้งอ่ะ
ปืนบูมบูมยิงเลย ฮ่าฮ่าไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ
ให้พายุฝนแรงขึ้นอีกหน่อยละกันจิ๊กเจี๊ยก
เปิดเพิ่มความเร็ว กรงเล็บสถานฟ้า เฮ้ย ฮะ ฮะหายไปแล้วอ่ะล่องหนงั้นเหรอ
จิ๊กเจี๊ยก
ฮะ
หายผิดแล้วแฟลช
เออ
คิงคองพิฆาตของฉันน่ะเร็วกว่านายเยอะเอาลูกเตะทรงพลังไปกินซะ
ความเร็วของฉันตามมันไม่ทันเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ยอยู่หมัดแล้ว
อย่าเพิ่งด่วนดีใจไปอย่างนายต้องเจอกับหมัดดาวตกชุดใหญ่โย่
ยิงเลเซอร์กล้วยหอมทำลายแฟลชให้สิ้นซากเลยจิ๊กจิ๊ก
นี่นายสอนฉันอยู่เหรอ ฉันคิดแผนการเอาไว้แล้วล่ะ ฉันจะทำลายความเชื่อมั่นของแฟลชบดขยี้ให้เป็นผุยผง
บาบูนนายมันร้ายชะมัด
สมกับที่เป็นหัวหน้าของพวกเราเจี๊ยกเจี๊ยก
นี่จินสถานการณ์ฝั่งนายเป็นไง
ผู้คนประสบภัยกันเยอะมากเราต้องเร่งมือช่วยเหลือให้ไวกว่านี้ฝั่งของนายล่ะ
ราบรื่นดีใกล้ได้ลูกบอลสภาพอากาศมาแล้ว
โอเคแฟลชฉันทำงานต่อก่อนนะ
ถึงแม้จะต้องตายฉันก็จะปกป้องทุกๆชีวิตบนเกาะโดราให้จงได้หุ่นรบทะยานฟ้าพุ่งกันไปเลย
แหมมันเจียมตัวจริงๆนายสู้ฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฉันรู้ดีแต่ฉันไม่เคยคิดถึงชัยชนะแค่จะเอาลูกบอลสภาพอากาศกลับไป เร่งความเร็วสุดอัดพลังเต็มที่
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย นายคิดจะดึงฉันร่วงลงไปด้วยกันเหรอเฮ้ยนายเสียสติไปแล้ว
หุ่นรบทะยานฟ้าเผาไหม้แรงขับเคลื่อนทั้งหมดซะ
นายอย่าทำบ้าๆนะ ทิกเกอร์เจเดนช่วยด้วย
จากนี้ไปฉันต้องอาศัยพวกนายแล้วนะ
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group Mango Mojito
ระวังอันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายพริบตาทำลายความสามัคคี สามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้หากปล่อยไว้ ก็คงไม่ดีรวมใจกันต้านภัยชาวโด